มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับเครือข่ายองค์กรภาคประชาสังคมระดับโลกจัดงานสัปดาห์ภาคประชาสังคมระหว่างประเทศ 2568 หรือ ICSW and APSF 2025 ภายใต้แนวคิดเปลี่ยนโลกด้วยมือเรา เวทีนี้รวมผู้นำนักวิชาการและเยาวชนกว่า 1,300 คนจาก 90 ประเทศทั่วโลก เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และแนวทางขับเคลื่อนประชาธิปไตย สิทธิมนุษย์ และความยั่งยืน กิจกรรมมีทั้งเวิร์กช็อป เสวนาและกิจกรรมภาคสนามกว่า 100 กิจกรรมตลอด 1 สัปดาห์ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จิตติ มงคลชัยอรัญญา ชี้ว่าแม้โลกจะเผชิญวิกฤตและความเหลื่อมล้ำ แต่ความหวังยังอยู่ในพลังร่วมของภาคประชาชนที่ลุกขึ้นสร้างการเปลี่ยนแปลง
ท่านผู้แทนของทั้ง 3 องค์กรนะครับก็ได้กล่าวแนะนำความเป็นมาของแต่ละองค์กรทั้ง จุดมุ่งหมายของ ผมมีข้อมูลจะเรียนเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะฮะจริงๆแล้วในส่วนมีหลายองค์กรนะครับซึ่ง เป็นสมาชิกเป็นภาคีของทั้ง APSF ก็ดีของ ADN ก็ดีหรือแม้ของ Civicus เรายังได้เชิญชวนนะฮะองค์การมหาชน ชุมชนนะครับหรือว่าพอช.นะฮะ สังคมทั่วประเทศและ สำนักงานกองทุนส่งเสริม การกองทุนสร้างเสริมสุขภาพนะครับหรือที่เรียกกันว่าสสส.นะทั้งสององค์กรนี้ก็เปิดโอกาสนะครับเชิญชวนให้ภาคประชาชนภาคประชาสังคมที่ทำงานร่วม ส่งตัวแทนเข้ามาร่วมเรียนรู้ นำเสนอนะครับ เคสหรือว่ากรณีศึกษาที่เขาได้ทำงานมายาวนานเพื่อที่จะช่วยเหลือกลุ่มคนที่เรามักจะคุ้นชินกับคำว่ากลุ่มคนเปราะบางนะครับ โดยสรุปนะครับทั้ง 3 โครงข่ายหรือ 3 องค์นี้นะครับ ล้วนแล้วแต่มีวัตถุประสงค์ในการที่จะทำงานให้กับหรือร่วมกับนะครับ กลุ่ม เปราะบางในสังคมโลกใบนี้นะครับซึ่งเมื่อกี้นี้นะฮะทางด้านผู้แทนซีวิคัสก็บอกว่าประมาณ 70% ของคนบนโลกใบนี้นะครับที่ถือเรียกได้ว่าอาจจะเป็นผู้ที่ไม่ได้รับโอกาสดีนักในสังคมไม่ว่าจะเป็นในเชิงเศรษฐกิจก็ดีเชิงสังคมก็ดีเชิงการเมืองก็ดีนะครับ หัวข้อที่เราคุยกันเนี่ย มีประเด็นที่ครอบคลุมอย่างหลากหลายมากครับ ตั้งแต่เรื่องของ สภาวะโลกร้อนตั้งแต่เรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำ เศรษฐกิจทางสังคมนะครับเรื่องของการความไม่เท่าเทียมกันการเข้าถึงนะฮะเรื่องเทคโนโลยี AI นะครับหรือว่ากลุ่มเปราะบาง ของชนเผ่า นะครับหรือว่ากลุ่มคนไร้บ้านกลุ่มผู้หญิง คนนะครับ นานาชนิดมีหัวข้อหมดเลยครับเรื่องที่มีการพูดคุยกันเนี่ยจะมีทั้งการเล่าประสบการณ์ซึ่งประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับถูก สรุปออกมาจาก1นะครับเป็นขบวนการต่อสู้ทางสังคมนะฮะหรือที่เรียกว่า social movement 2นะครับเป็นชุดความรู้ที่เกิดออกมาจากการถอดบทเรียนหรือเรียกว่าการจัดการความรู้3เป็นชุดความรู้ที่เกิดมาจากการทำงานวิจัยนะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เขาได้เรียนรู้ในการที่จะสร้างนะครับความร่วมไม้ร่วมมือกันนะระหว่าง กลุ่มชน ในประเทศระหว่าง กลุ่มชนที่อยู่ ระหว่างประเทศระหว่างกลุ่มชนที่มาจากภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาควิชาการภาคประชาสังคมภาคองค์การพัฒนาเอกชนนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างกลุ่มที่มี ความหลากหลายทางด้านอายุและเพศนะครับเราจะมีทั้งเยาวชนจนกระทั่งถึงผู้สูงอายุมีทั้งชายทั้งหญิงแล้วก็มีทั้งเพศที่3แล้วแต่เราจะเรียกกันไปนะครับเพราะฉะนั้นหัวข้อเหล่านี้มีความหลากหลายมาก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เองนะครับมีนโยบายนะครับว่า มันถึงเวลาแล้วครับที่สถาบันการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย จะต้อง แสดงบทบาทของตนเองให้เด่นชัดยิ่งขึ้นนะครับ ในการที่จะส่องทางว่าหนทางข้างหน้าในการที่จะช่วยให้คนส่วนใหญ่ในโลกใบนี้เนี่ยมีชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับมีโอกาสได้รับ สวัสดิการก็ดีมีโอกาสที่จะได้เข้าถึงนะครับโอกาสนานาชนิดในมิติต่างๆเนี่ยมันถึงเวลาแล้วครับที่พวกเราทุกคนต้องทำและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ฝ่ายเดียวทำไม่ได้ครับ เราต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือจากหลายๆภาคส่วนเราต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับเพราะว่าคงไม่มีประเทศใดประเทศหนึ่งจะต่อสู้ไปโดยตามลำพังประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละประเทศในหลากหลายบริบทเนี่ยมันจะทำให้เราเรียนรู้และแข็งแกร่งนะครับเราหวังว่าเราจะมีเอกสารนะครับเอกสาร สรุปบทเรียนต่างๆเหล่านี้เผยแพร่เราหวังว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีการทำงานวิจัยต่อเนื่องเราหวังว่าต่อไปนี้เนี่ยจะมีการส่งเสริมความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างกลุ่มนะครับก็ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กับกระบวนการภาคประชาสังคมภาคประชาชนว่ากลุ่มนี้จะไม่เป็นฝ่ายเรียกร้องให้รัฐช่วยเท่านั้นนะครับเราเองก็พร้อมที่จะเป็นเจ้าของปัญหาและก็ร่วมกันแก้ไขปัญหาไปกับภาครัฐแต่แน่นอนครับทางกลุ่มภาคประชาสังคมภาค เอกชนเนี่ยเขาก็ต้องการโอกาสนะครับรัฐก็ควรจะต้องเปิดโอกาสให้เกิด มีความเท่าเทียมกันด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ